ระบบ เอ็น พี ดี Service Application เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้รับบริการของกรมช่างโยธาทหารเรือ ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยสามารถติดต่อขอรับบริการ งานออกแบบ งานซ่อมทำเร่งด่วน หรืองานพิธีต่างๆ นอกจากนั้นยังสามารถสอบถามติดตามความก้าวหน้าของงานได้ โดยเมื่อแจ้งขอรับบริการหรือเข้ามาสอบถามความก้าวหน้าของงาน โปรแกรมจะแจ้งเตือนเข้าไปยังกลุ่มไลน์ที่เกี่ยวข้องของกรมช่างโยธาทหารเรือ และสั่งการต่อ
ครับตอนนี้นะครับเราได้รับแจ้งจาก เอ็ม พี ดี Service ของกรมช่างโยธาทหารเนี่ยนะครับ แอร์เครื่องปรับอากาศของห้องรองเสนาธิการทหารเรือเสียนะครับชุดบัญชาดำเนินการครับ
ครับหัวหน้าผมนายอนุชาได้แจ้งถามว่าแอร์เสียตัวไหนเสียมั้งครับ
เอ่อแอร์ที่เสียจะมีอยู่สองตัวครับ ตัวที่สำนักงานแล้วก็ตัวที่ห้องทำงานของรองเสครับ
ครับผม การซ่อมแอร์เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้ารบกวนหัวหน้าประเมินให้ด้วยครับ
โอ้ดีมากเลยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่ ช่างแผนกช่างเย็นได้ไปทำการซ่อมทำของห้องรองเสแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาปิดงานในระบบ ของทางกรมช่างนะครับ เชิญชมขั้นตอนครับ เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บของกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับ เลือกไปที่ระบบงานของชยนะครับ เลือก หน้าหลัก แล้วก็เลื่อน ลงมาที่รายงาน ผลการปฏิบัติงานนะครับ ก็เข้าล็อกอินตาม รหัสของผู้ควบคุมนะครับ ก็จะ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือก อกองงาน หน่วยงาน ชื่องาน ซ่อมทำที่ห้องรองเสนาธิการทหารเรือ หัวหน้าชุดนายอนุชา ผลการปฏิบัติงาน ซ่อมทำที่ห้องรองเสนาธิการทหารเรือนะครับ งานที่ทำคือแก้ไขน้ำหยดเมื่อเสร็จแล้วก็ ใส่คำว่าใช้ราชการได้ปกติ หลังจากนั้นแนบภาพถ่ายในการทำงานนะครับ ก็กดบันทึก ดูข้อมูลนะครับ พอบันทึกเสร็จแล้ว งานที่ ช่างได้ไปทำ ก็จะอยู่ในระบบของทางกรมช่างโยธาแล้วนะครับ ทีนี้ ทางหน่วย ต้นสังกัดนะครับ ที่เราได้ไปซ่อมทำมา สามารถเปิดดูงาน ผ่านระบบมือถือ โดยการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็คลิกไปที่การติดตามงานของ ชย.ทรนะครับ เลือก เอ็น พี ดี Work แล้วเราก็เลื่อนลงมา ดูที่รายงานผลการปฏิบัติงาน หลังจากนั้น เราก็ คลิกไปที่ รายการเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรายการบอกว่า แผนกช่างเย็นซ่อม เครื่องปรับอากาศที่ห้องรองเสนาธิการทหารเรือนะครับ รายละเอียดงานทั้งหมดที่เราบันทึกหน้าคอมเมื่อกี้ ก็จะอยู่ในระบบ ของมือถือได้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ ปิดงานของแผนกช่างเย็นเครื่องปรับอากาศนะครับ ขอบคุณครับ